Assist.
อืม ไอ้เหี้ยศูนย์ศูนย์ซ่อมแซมมาทุกเกือบหลายเกมแล้วเนี่ยไม่ได้ซ่อมแซมเลยเนี่ย ไอ้ปืนกลน่ะ อาร์ม รู้ทิกอะไอ้เหี้ยยืนหลังกำแพงแม่งปล่อยมันยิงไป ยิงไม่โดน
Warning. You are leaving the combat zone. Assist.
ไอ้เหี้ยมันเอาไอ้ตัวป้อมปืนอ่ะยืนไปทำ YouTube เกมใหม่ต้องทำ YouTube หน่อย ใครหันหลังให้ผมตายหมดอะบอกเลย <laughs> อย่าหันหลังให้ผม
Double kill. Triple kill.
ไอ้ยาสาทำท่าไอ้นั้นเอฟเฟกต์รอนะไอ้เหี้ยไม่ถ่วงเวลาให้ ว่าตอนทำเอฟเฟกต์มันจะไม่โดนไม่โดนไม่โดน damage เลย เออเออ มันจะปล่อยเราเลยมันจะไม่ตีเลย
Double kill.
นี่เหยื่อรายแรกของผมโดนชุดเดียวหมดหลอด
Enemy down.
สับหัวด้วย
Enemy down.
ไอ้ยาอาร์มบุญอาร์ม ไม่ตีอันนั้นไม่ตายว่ะไอ้ป้อมอ่ะต้องต้องให้คนมายิงอ่ะ
Enemy down.
ถ้าตัวไหนตัวบางไล่ฆ่าแป๊บเดียว ความเสียหายที่ได้รับเกือบเจ็ดแสน <laughs> แทงล้วนๆตีไม่ตาย แม่งดูคลิปนี่คือแบบถ้าเจอไอ้ป้อม นี่วิ่งบินหนีไปตีตัวอื่นแล้ว
Enemy down.
กลางอาณาเขตปั๊ม เตรียมตัวตายอะ
Enemy down.
<laughs> บอกเลย
Enemy down.
มีจังหวะสามหนึ่งเลยอะ
Enemy down. Enemy down.
อยากได้จังหวะสุดท้ายอะเฮ้ยถ่ายย้อนมาหน่อยดิ เหี้ยบิงไปครอบเลยเนี่ย โอ้ไม่มีให้ดูอ่ะ Damage damage เจ็ดแสน เออ
Enemy down.
อย่าฟันยับอ่ะ <laughs> โอ้ เออหุ่นตัวแรก ใครมาฟันหมดอะ <laughs> ทั้งบล็อกทั้งฟัน
Double kill.
ยังไม่ได้รับ กำลังถ่ายไฮไลท์ แทงท้องแทงท้อง แทงท้องสามตัวติด
Node A captured.
อาร์มชอบเล่นเกมไอ้แกนดั้มที่มันอยู่ในห้างเว้ยที่มันมีที่จับสองอันน่ะ ตอนเด็กๆอ่ะ เอออ่ะ อืม อาร์มเล่นแบบเหรียญเหรียญเดียวเล่นจนจบไม่รู้กี่รอบจนโห โคตรชอบ เล่นเป็น
Enemy down.
ไอ้เหี้ยแล้วแบบเวลาเราเล่นมันจะมีสองฝั่งใช่ไหมมันก็จะมีคนมาสู้ เออแล้วอาร์มก็จะแบบ ถ้าไม่เจอหน้าเก่าอ่ะ แล้ว
Enemy down.
เออจับก็เป็น ตีไอ้ป้อมนี่ตลก
Enemy down.
ชอบมันมีไฮไลท์ให้ดูในเกม
Enemy down. Double.
อาร์มเทอาร์มอาร์มเอาสุ่มหนึ่งครั้งอ่ะแต่ก๊อฟต้องทำ map เลยนะ อ่า
Enemy down.
เออ A R M Y ตัวใหญ่หมดเลย A R M Y K U นี่กูได้ เอ็ม วี พี ไว้เนี่ย
Enemy down.
สิบเต็มสิบจุดสี่
Assist.
หมดแล้วดิ ซิมาลาคัมเอ้ยตุลาการลุงก็ไม่ลงนี่ ตุลาการลุงน่าจะเอา damage ไม่พออะถ้าตีไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายนะ เพราะดูแล้วน่าจะตึงอยู่
Enemy down. Corite.